ดูไปร้องไห้ไป ตุ๊กกี้เดือด ลั่นสงสารพ่อแม่ หลังโดนยูทูบเบอร์ทำแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ตลกไม่ออก แม้จะเป็นนักแสดงตลก อารมณ์ดีสำหรับตุ๊กกี้สุดารัตน์ที่ล่าสุด เธอโดนยูทูบเบอร์บุกบ้านไปถ่ายรายการไปสัมภาษณ์ โดยไม่บอกกล่าวตัวเองเลย ไปรบกวนคุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน งานนี้ทำเอาสาวตุ๊กกี้ดูไปร้องไห้ไป โดยเธอได้เผยเรื่องราวนี้ผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวพร้อมข้อความบอกว่า เสียใจมากที่สุด ท่านไปบ้านหนูไม่บอกหนูสักคำ หนูสงสารพ่อแม่หนูมาก นี่คือการไม่เคารพสิทธิ์ของมนุษย์ พอหนูไม่สบายก็ปลุกมาสัมภาษณ์ ท่านไม่ติดต่อลูกเขาเลย ท่านก็รู้นี่คือพ่อแม่ตุ๊กกี้ แฮชแท็กพ่อกับแม่ก็บ้านนอก เขาให้ทำอะไรก็ทำ ดูไปร้องไห้ไป ทำไมใจร้ายและไม่ให้เกียรติกันขนาดนี้ พอหนูนั่งได้ไม่นาน เขาปวดหลัง เพื่อยอดวิวจนลืมกาลเทศะ ใหญ่หน้ายาว เชื่อมะ หนูเพิ่งเห็นคลิป จากการส่งมาจากแฟนคลับที่อุบล ตุ๊กกี้กับคนมีชื่อเสียง หาตัวง่ายมาก สังกัดเวิร์กพอยต์ รายการใหญ่ติดต่อมาถ่าย เรายังปฏิเสธเลย เพราะเราสงสารพ่อแม่ และไม่อยากรบกวนเวลาส่วนตัวท่าน แฮชแท็ก ควรทำไงดี อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ